ทุบไว้ปักไง
ทุบๆจังหน่อยนะครับ ทุบๆนะครับ
เออ
โอ้ นี่ก็ พ่อครัวโชว์ฝีมือนะมื้อนี้
เอาจนพุดเลยบัด ผักหอมที่เราซอยไว้
อันนี้ผักนะครับ ผักหอมนะครับข่าซอยนะครับ
เออ
ไอ้สะระแหน่ซอยนะครับใส่ลงไป ครับเพื่อนๆ โอ้โห ครับเพื่อน ดูเอาครับเพื่อนโอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมื้อนี้ก็ได้เมนูมาสู่เพื่อนๆ ที่ให้ชิมน้ำด้วยครับมื้อนี้ก็ เป็น เมนูลาบปลาขาวครับ
แต่ไม่เที่ยงคนละก็แต่
เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆไปรับชมนะครับวิธีการเฮ็ดนะครับ
ฮะ
จัดไปครับ
เพิ่นว่าฟันเห็นสั่งเป็นเลขเก้าว่าซั่น
ครับวันนี้ก็ พ่อครัวนะครับ ได้ ทำการ แต่งปลาแล้วครับเนี่ย
ขาวปลาขาว
พ่อครัวจาก ช่องแม็ค ศิริวัฒน์นะครับ YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์ซอยในเด้อครับ ช่วงนี้เงียบเหงาอยู่เนาะ
<laughs> บ่ค่อยได้ลงจน
บ่ค่อยได้ลง <laughs> รวมด้วยช่วยกันนะครับ นี่ ปลาขาว เดี๋ยว เป็นไดเดี๋ยวมาเบิ่ง
อวยมาฮอดหม่องเจ
ขั้นตอนต่อไปค็รับ
บย่างมาฮอดหม่องจบ ย้านอยู่เด้อมันสิเสียระบบเขื่อนน้ำตาสิไหล ออกมา บ่เศร้า
ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ ทุบ
สิฟักได้อบัด ทุบทุบไว้ปักไง
ทุบๆจังหน่อยนะครับ ทุบๆนะครับ
สับบัด
นี่ก็ซับนะครับเพื่อน บอกว่า เชี่ยวชาญได้นี่
นี่ครับ สับตรงนี้สิบ่ฟง <laughs> เอาละเอียดเด้อบัด
เริ่มละเอียดแล้วครับเพื่อน
ว่าไปเที่ยวคนละโต๊ะได้ปีว่าหัน
ปีก่อนไม่ใช่เหรอ
ปีว่าหันกระโต๊ะ
ปีว่าเนาะอยู่บ้านสิงห์เนี่ย
กับเพื่อนๆอันนี้ก็ จะ ทำการคั่นบักนาวก่อนนะครับจังบ่ข้าวนะครับสูตรนี้
ดับข้าวดับข้าว
เปื่อนสาดป่ะ นี่ครับ
เออ
โอ้ นี่ครับ พอคั่วโชว์ฝีมือเลยมัน
เอาจนพุ่นเลยบัด
เฮ็ดน้อยๆกินแซ่บครับเพื่อนๆเนี่ย
บ่ต้องเฮ็ดหลายลาบปลา
ไม่ต้องเฮ็ดหลายครับ
แซ่บ
บักนาวครับ บักนาวสดๆนะครับคั่นลงไปครับ นี่ก็แนวแก่ข้าวนะครับ
อืม
แนวแก่ข้าว
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็เตาก็อยู่ข้างๆเลยทำไม ป้อมป้อมป้อม นี่ครับ ได้แล้ว
แล้วทำ
นี่ครับเพื่อนๆนะครับ เอ๊ะ
อ่า
เบื้องเนื้อครับเบื้องเนื้อ
นี่ที่ขาวขึ้น
ขาวขึ้นนะครับจังบ่ข้าวครับ
รอน้ำร้อนก่อน
รอน้ำเดือดแป๊บนึงครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เตรียมครัวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดังอันไฟเตาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะทำการล้วนนะครับล้วนเนื้อปลาขาวนะครับเพื่อน รอเบิ่งครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว
ลวกน้ำร้อนเออ
พ่อครัวก็จะลวกน้ำร้อนแล้วเด้อนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นน้ำร้อนด้วยครับ นี่ครับ สะดุ้ง สะดุ้งน้ำร้อนครับ สะดุ้ง โอ้เนื้ออะไรครับ
ลวกไปเรื่อยเดี๋ยวเนื้อมันก็สิขาวเด้บัดนี้
โอ้
ขาวจนพุ้น
ทีเด็ดเลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับมันจะ บ่เข้าเนาะ
เนี่ย
เพื่อน
ไล่น้ำออก
ต้องไล่น้ำออกครับ โอ้เมนูมื้อนี้พิเศษอีหลีครับมื้อนี้ เฮ็ดไปจน เนื้อเปลี่ยนสีแล้วครับ
มันสุกกูแล้ว
สูตรเด็ดจากสกลนครนะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆได้แล้วรวน หรือสะดุ้งนะครับสะดุ้งไฟ พร้อมแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เข้ามาเตรียมเครื่องปรุงต่อนะครับ นี่ก็ สำหรับ เครื่องปรุง
หอมหอม
ก็มี ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ พอคั่วเขาก็ได้ทำการซอยนะครับเพื่อนๆสดไหมนะครับ สดหอมๆนะครับ มันจะต้องเข้ากันกับเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาขาวเขา
อันนี้มีข่า แล้วก็ไอ้ ใบกูด
มีข่านะครับข่าซอยนะครับข่าอ่อนนะครับแห้งดีแล้วก็ใบมะกรูดครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะครับ
นี่เขาเอิ้นหยังวะไอ้
ใบสะระแหน่
<laughs> สะระแหน่
<laughs> ใบสะระแหน่ครับเพื่อนๆ ใบสะระแหน่กับต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ในการเฮ็ดลาบนะครับ
โอเคเตรียมไว้ก่อน
อันนี้ก็ พอคั่วเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเครื่องปรุงไว้ เรียบร้อยครับไปดูขั้นตอนต่อไปครับ
ครับพี่น้องมาเลย
ครับพี่น้อง
ได้เวลาปรุง
เพื่อนๆ ได้เวลาแล้ว <laughs> พ่อครัวบอกว่าได้เวลานะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อปลานะครับ ที่เรา
ใส่หยังก่อนใส่
ทำการร่วนไว้นะครับ
ข้าวคั่วก่อนบัดนี้
นี่ครับข้าวคั่วนะครับ จัดลงไปครับ
คั่วข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วครับ
ประมาณครึ่งทัพพี เราจะมา
เราจะมักนะครับ ข้าวคั่วครับ
ตามด้วยพริก
พริกป่นครับเพื่อนๆโอ้
หลายก็สิเผ็ดแล้วแต่ ความชอบเผ็ดบ่เผ็ดเด้อ
ไปก็
อันนี้ขาดบ่ได้
ผงนัว
ผงนัว
<laughs>
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายมา
ขาดไม่ได้คือกันครับเพื่อนๆ
เหยาะน้ำปลานิดนึง
น้ำปลานะครับ
อย่าเฝ้าเหยาะหลายเดี๋ยวมันจะเค็ม
น้ำปลาบ้านเฮาเด้อครับบ่แม่นน้ำปลาแซลมอนนี่ <laughs> น้ำปลาบ้านเราครับโอ้สีสันมาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นเสียบแห้ง
เดี๋ยวเราใส่
ใส่น้ำ
นี่ ผักหอมที่เราซอยไป
ครับอันนี้ผักนะครับ
ใส่ลงไปเลย
ผักหอมนะครับข่าซอยนะครับ ใบสะระแหน่ซอยนะครับใส่ลงไปโอ้ ครับเพื่อนๆ
บีบมะนาวมาเลย
แต่ผู้ไทยก็น้ำลายไหลไปน้ำเลย มะนาวครับมะนาวครับ ทีเด็ดเลยครับมะนาวสดๆเลยครับ ว้า
ครับ
เบิ่งเอาครับ
คนเล่คนเล่
เบิ่งแต่จังหวะคนก็ แซ่บแล้วนี่
<laughs>
โอ้โห
แล้วก็ชิม
ชิมชิมครับ ชิมชิมชิมนำเด้อเพื่อนๆเพราะว่า เป็นเงินพ่อครัวมาจาก
โอ้แซ่บ
สกลนครนะครับ
สมแล้วแต่ว่า
นี่ครับ import มาเลยครับ
บ่ทันได้นัว
มื้อนี้โชว์ฝีมือเต็มที่ครับ
โอ้หอมเลย
ที่เด็ดอีหลีนะครับสูตรนี้ หอมหอมหอมครับ
แต่มันไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
มันไม่เผ็ดครับใส่บักพริกลงไป พริกผง
มาครับมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นจานที่เราเตรียมไว้ นะครับเพื่อน เดี๋ยวได้ จับทำกันครับ เมนูที่เด็ดครับเพื่อน
อ๋อเอาน้ำต้มใส่จักหน่อย
น้ำต้มนะครับอันนี้น้ำต้มโอ้เบิ่งดูเอาครับ
เพื่อความเข้มข้น
น้ำที่เรา ตักมาล้วนพอหัน ชิมนะครับ โอเคแล้ว เอาจัดใส่จานเลยครับเพื่อน
เออ พร้อมกินและบัดนี้
บ่ต้อง หลายเนาะ จัดใส่จานนะครับ โอ้โห ครับเพื่อน ดูเอาครับเพื่อนโอ้ เป็นแต่แซ่บอีหลีนะครับ นี่ลาบปลาขาวนะครับมื้อนี้ก็พามาชมนะครับ
เดี๋ยว
ครัวแม็กศิริวัฒน์นะครับ น้องชายจากช่องแม็กศิริวัฒน์นะครับ
เรียบร้อย พร้อมกิน
มาทำลาบปลาขาวให้ชิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับสูตรสกลนครนะครับ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
มาแซ่บๆตามกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ที่มารับชมนะครับ ช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับผม รับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆอันนี้ก็เติมพริกสดลงไปนะครับ
ไอ้หนึ่ง
จะมืดจักหน่อยนะครับ
เอา
แซ่บๆนะครับ
สอง
1.2
สอง ดูเด้
แซ่บอีหลีครับผม
ง่ายตัวนี้เฮาเนี่ย